ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นายประจน ปรัชสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้ลงพื้นที่เพื่อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระดมเจ้าหน้าที่รถน้ำเพื่อฉีดพ่นน้ำตั้งแต่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สาย ไปจนถึงที่ว่าการอำเภอแม่สาย เพื่อบรรเทากลุ่มหมอกควันที่ปกคลุมในพื้นที่ โดยมีนายสมศักดิ์ คณาคำ นายอำเภอแม่สายเป็นผู้อำนวยการ สั่งการให้ระดมรถบรรทุกน้ำของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ รวม 10 คัน และขอสนับสนุนรถพ่นน้ำแรงดันสูงจากศูนย์ปภ.เขต 15 จังหวัดเชียงราย ทำการฉีดพ่นละอองน้ำบริเวณหน้าด่านพรมแดน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ และดักฝุ่นละอองที่มีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐาน และดำเนินการอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ พร้อมกับรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันฉีดพ่นละอองน้ำในทุกครัวเรือนและชุมชน สำหรับปริมาณฝุ่นละอองในอากาศในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พบว่ามีฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 มีค่า 213 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังพบปริมาณฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน หรือ PM 10 มีค่า 243 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ด้านที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พบว่ามีฝุ่นละอองในอากาศขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 มีค่า 266 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังพบปริมาณฝุ่นละอองที่มีขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน หรือ PM 10 มีค่า 376 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกันครับ
ออกประกาศแจ้งเตือนให้ทุกอำเภอแจ้งไปถึงท้องถิ่นนะครับสุขภาพพี่น้องประชาชนนี่ก็ให้ช่วยกันดูแลนะครับสถานที่ที่ควรจะต้องอยู่หรือไม่ควรอยู่ก็จะแจ้งให้ทราบกับประชาสัมพันธ์นะครับการป้องกันตัวเองจากฝุ่นละอองที่จะต้องเข้าไปกระทบในร่างกายของเราในปอดของเรานะครับอันนี้ก็ต้องรณรงค์ประชาสัมพันธ์และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องฝุ่นละอองขนาดนี้แล้วยังมีการเผาอยู่แล้วเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากผมก็ได้รณรงค์จัดชุดในเรื่องของการถ้ามีฮอตสปอตเกิดขึ้นก็ต้องรีบจัดเข้าไปดับอย่างทันทีทันควัน นะครับแล้วก็มีอีกชุดลาดตระเวนอีกชุดหนึ่งคือเข้าไปเคลื่อนไหวในป่าในพื้นที่เสี่ยงนะครับเพื่อกดดันไม่ให้ผู้ที่เข้าป่าเนี่ยพยายามที่จะจุดจะเผากันอยู่นี่แหละเพื่อป้องปรามให้เขาออกนอกพื้นที่แต่อันนี้สิ่งที่เราพยายามทำในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แต่ไงแล้วแต่นะครับค่าฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการเผากันนะครับ วันนี้มาตรการที่ทำไปนะทั้งการลาดตระเวนดับไฟการลาดตระเวนกดดันเนี่ยก็ทำให้การเผาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย มีน้อยที่สุดในจังหวัดภาคเหนือนะครับณถึงวันนี้เนี่ย127จุดที่ฮอตสปอตเกิดขึ้นจากดาวเทียมโมดิสนะครับ ก็พยายามที่จะทำอย่างที่สุดอย่างเต็มความสามารถนะครับแต่ฝุ่นละอองนี่มันฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศมันเคลื่อนไหวไปมาตามกำลังลมที่เกิดขึ้น ครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพพี่น้องประชาชนเราก็พยายามแก้ไขให้ดีที่สุด